คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับจิกขวัญนะอ้าววันนี้เรามาพบกันในเกม Jurassic Kingdom เออทุกคนเป็นเกมอ่าอีหยังล่ะ ไดโนเสาร์นะไดโนเสาร์นะเออ ไดโนนะไดโน อ่ะเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่เจ๊ขวัญค่อนข้างที่จะเล่นบ่อยมากเลยนะ เพราะว่าเป็นเกมที่แตกหนักมากทุกคน แตกดีเวอร์ ต้องมาดูกันนะ อันนี้ไม่ได้อยากจะโม้นะทุกคน ต้องมารอดูกันเองนะ มา ยาวไปเลย อุ๊ย เลิศ เลิศ แตกรัวไม่ไหวอะไรก่อน เฮ้ยอะ อุ๊ย ปังมากแม่ เออ <coughs> โอ๊ย เจ็บคอแล้วเนี่ย เป็นไวรัสสองขีดหรือเปล่า อ่า ไม่ใช่นะ เป็นมาแล้วนะ เป็นอีกก็คงจะไม่ไหวแล้วนะ ปอดพังหมดแล้วนะ เออ โอ้ยทุกคนเมื่อกี้มันบวกมาแล้ว แล้วตอนนี้มันก็ลดลงไปแล้ว อุ้ยเอ เอ ขอเอ เอ อีกตัวเดียวอะเมื่อกี้อะคือแบบแตกสารบึ้มบึ้มบั้มเลยนะ โอ้ย ไม่เป็นไร รออีก รออีก อุ้ยสวยวายสองตัวไม่เข้า ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละ เออ เอ้ย ปังไม่ไหว เลิศไม่ไหว ปังไม่ไหว อะไรก่อน เฮ้ย หายใจแทบจะไม่ทันนะทุกคน เออค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะ เป็นค่ายเกมของ PG Slot หรือ พี จี Soft นะ ใครสนใจอยากทดลองเล่นก็คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ อ่า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกครั้งด้วย รับชมกันเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด อุ๊ย อุ๊ย อู้ นกกระยางยืนคาทางอยู่กลางทุ่งนา เออ ยังไง ตอนนี้เราก็โดนดูดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เออ เรารอจังหวะ headshot นะทุกคน headshot headshot นะ อืม อืม มันแตกรัวอยู่นะทุกคน อ่ะ ถ้าดูดีๆนะ ถ้าตั้งใจดูก็แตกรัวนะ แต่มัน จะว่ายังไง มัน อ้าว scatter มาแล้ว เออ ไม่บ่นแล้วละกัน เมื่อกี้กำลังจะบ่นนะเนี่ย เอ้ย scatter มานะ โล่งใจนะทุกคน อ่ะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังหรอก หรือเปล่า หรือเปล่า อุ๊ย ทุกคน อุ๊ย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  ดอกแรกไม่ work ดอกสองมาแล้ว เริ่มมาสวมวิญญาณกายร่าง โอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบ บวก free spin มาอีกหนึ่งครั้ง คือข้อดีของเกมอ่า Jurassic Kingdom นะทุกคนคือเขาจะมีการบวก free spin นะทุกคนคือดีเวอร์ตรงนี้ เห็นไหมบวกมาอีกแล้วอุ้ยเดี๋ยว big win รับไปก่อนนะทุกคนพันแปดสิบบาทนะทุกคน อ่ะต่อไปนะคะ เราก็รับตัวนี้กันต่อเลยก็คือ free spin สองตัว อ่ะอีกหกครั้ง อะไรจะต้านไหวอ่ะอืม อะไรจะต้านไหวอะคะ แตกดีขนาดนี้ มาอีกสี่ครั้งนะทุกคน มาให้กำลังใจเจ๊ขวัญหน่อยนะลุ้นกันนะทุกคนนะ อีกสามรอบนะทุกคน เลิศ เลิศไม่ไหวเลิศไม่ไหวอ่ะเลิศไม่ไหว อุ้ยเจ็ดร้อยสิบห้าบาทนะดอกนี้ มาอีกสองนัดคอจังๆจะจะอู้ free spin มาแล้วจ้าหนึ่ง บวกเพิ่มมาอีกหนึ่งนะทุกคน อู้เจเต็มระบบ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เอ้ย ไหลต่ออีก หกร้อยหกสิบ บาท เออ วายแจกดี อ่ะ รับไป สองพันสี่ร้อยหกสิบ กับดอกนี้ มาดอกสุดท้าย ขอ free spin แถมมาอีกหน่อยเถอะ เอ้ย มาจริงด้วยแตกแล้วก็แถม free spin ด้วยอีกสองตัว ทุกคน กลับมาเหลือสามเหมือนเดิมแล้วจ้า มานัดนี้ เฟิบ บวกมาอีกหนึ่งเป็นสาม <laughs> ยังไม่ยอมหมดง่ายๆ เป็นอมตะในเรื่องของ free spin นะคะ เกม Jurassic Kingdom อ่ะ ไป สามร้อยเก้าสิบนะ นัดนี้ โอเค บวกเพิ่มมาอีก จะ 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 อืม บวกมาอีกทุกคน โอ้โห scatter ไม่ใช่ยี่สิบตัวแล้วเหรอ <laughs> เออ ฟังไม่ไหวจริงนะ อืม ร้อยห้าสิบบวกมา อ่ะ รอบสุดท้ายมารุ้นกัน รอบสุดท้าย ไม่แตก ก็รับไป ห้าพันสามร้อยสอง บาท เออ คุ้มค่าที่คุณคู่ควรอยู่ อ่ะ หมุนไปต่อก่อนอีกสักนิดสักหน่อยนะ ให้หมดรอบของเรานะ เชิบเชิบเชิบ สวยงาม อืมอืม อะไรก่อน ปังไม่ไหว เลิศไม่ไหว ดูดไม่ไหวแล้วเนี่ย ยังไง เคด้วย สวยดิ เซิบ ชึบชึบชึบ อุ้ยสวย ขอนกกระยางคือกระถางข้างหน้า โอ้ไม่เข้านะทุกคน ไม่เป็นไร เฮ้ย อย่าว่า scatter เข้าอีกเถอะ จะเกินปุยมุ้ยอ่ะ เออ ไม่เข้า ไม่เป็นไรนะคะ โอเค จบกันที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบห้า บาทนะทุกคน อ่า เท่านี้ก็พอใจนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ มั่ว